หลานบ่
โอ้ยลูกลาเอือแล้วนี่
ลูกหล่า
เอ้า
อืม
ฮะ
ลูกหลาเด้อพัวใหม่ได้นะ กำลังปูปลานี่ลูกลาเอือได้นะ
เอ้า
คือมาตอนอยู่น้องน่ะคืออันน้องน้องคืออันเห็นแต่น้องปูน้องปาน
บ่ก็มีเออเรา
เห็นสองคนเนาะ
ผู้นี้ก็มีอีก
เราอยู่ในพอเราวังหันแหละ
อ๋อบัดนี้มาอยู่เจ้า
โอ้
โดยแล้วเพิ่นพอมันมาพอพอเลยเหยียบคอแล้วเอื้อยแล้วเอาคืน
พอเหยียบคอ
เออเหยียบคอมันตีมันจะตายนะ
อ๋อ
บากสารวันจะยังมันเยอะจังหลาย
อ่าเถอะ โอ้ยพากันเว้าจังเด้จะแชร์อยู่พากันไล่ยังมานี่
เออหลายเพิ่น ถามมาซื้อเพิ่นชื่อน้องชื่อนุ่งได้อยู่บ่ว่าซั่นเนาะ
โอ้ โดยสบายดี
จื้อ
โดย
บ่เวียด
แล้วน้องเขาแต่โดนแล้วเนาะบ่ได้
สบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดีเอ้ย
เออจื้อได้อยู่นั่นนี่
โดยเนาะสบายดีปะ
ชื่อได้อยู่บ่ไอ้ผู้นี้ไผใช่นี่
โถ
บ่จื้อแน่บ่ตา
ญาเนาะ
ลืมกันเลย
เมื่อเฮาเนาะ
อ่าน้องซือต้าเนาะ
โดยล่ะ
เนาะ
บ่แล้วก็บ่ได้ แวะเวียนเนาะเข้ามาหาทาง ครอบครัวเอ้ยเพ็ญเพิ่นนี่โดนแล้วพี่น้อง
พอสมควรนะ
แม่นอ่า
โอ้ยโดนแล้วเอ้ยสิมายูนกับประมาณว่าสอง สองเดือนนี่แหละเด้
ลง
ได้ปลูกหมักถั่วกันสิดอกหมากไปเลยเด้
โอ้เอ้ยอันอันอันนี้ก็เป็นของเจ้าบ่เฮือนนี่
โดยแมนมาเลยของเอื้อยนี่
โอ้
แมนมาเลยแล้วล่ะ
แม่นเบิดเลยบ่ในเดินน่ะ
โดยแมนมาเลย
ถือว่าดินครั้งนั้นของเจ้าเบิด
โดย
อันนี้ได้อค่ะ
บ่แมนอันนี้เขามาจูตามซื่อๆล่ะ
เอา เอาจุดทานจุดหยังได้
โอ้ ก็เดี๋ยวว่าเป็นเดินเรื่อยอีกอันนี่ก็โย่
โดย บ จะเบื่อได้จังนี้ก็โอเคเลยล่ะเอ้ยได้จังนี้ก็พอใจเลย
อ๋อโธ่
<laughs>
ล่ะ
เนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ขึ้นกับบ้านใดก็บ่ตา
บ้านโพนสิมตี
บ้านพ้นสิมแต่เอื้อยยังอยู่พุ่นใดบ้าน
โดย
บ้านดงนะครับในเอื้อยนะ
โอ
ยังขึ้นกับดงนะ
้
โดย
คำอยู่
ยังขึ้นกับดงนะคำอยู่บ่
แต่ว่าเพิ่นว่าสิเบิ่งเอื้อยไปก่อนว่าสิเป็นคนดีหรือเป็นคนหยัง
เออ
แล้วสัญญา
เออ
ไปเสร็จครัวมาพี่ล่ะ
จะว่าบ่เป็นคนดีแล้วเพิ่นสิบ่ย้ายมาให้
แม่นดอกว่ะว่า
เนาะ
<laughs>
บ่บ่ได้ไปตีไผติ
บ่ว่าเด้อ
เอ
เออ
อเนาะ
เห็นว่าหายก็หายอยู่ในใจได้เนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ เดี๋ยวอาจสิไปเลาะเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อน
เนาะ
ตั้งแต่พี่น้องเนาะตั้งแต่เพิ่นขึ้นมาแต่แต่หนองเนาะ
จำได้ใช่ไหมจ๊ะ
แต่กี้น่ะเอื้อยเพิ่นอยู่โกนหนองพูน หลายคนก็คือสิ ฮู้จักคือสิอ่าเคยเห็นอยู่เนาะชีวิตของเอื้อยเพิ่น อ่าแต่ข้าวอยู่หนองตะกี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะทางบ่าวต้าเองก็ อ่าลงมาทางเฮือนน้องน้ำใส อ่ากับบ่าวแสนบ่าวเวียดพี่น้องเอ้ย พอดีว่าคอยเข้ามาเนาะเห็นทางเอื้อยเพ็ญเพิ่นนั่งห้อยทานงอมๆอยู่เอ้าว่ากาตั้งแต่เอื้อยเพิ่นมาพี่เนาะบ่าวต้าเองก็บ่ได้เคยเข้ามา อ่า ถ่ายหรือว่ามาเยี่ยม มายามเนาะมาถามไถ่ชีวิตการเป็นอยู่เอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเป็นมื้อแรกเนาะบ่นี่ก็เฮือนเอื้อยเพิ่น ห้องนุ่มห้องน้ำถือว่ามีครบพี่น้องเอ้ย ว้าโธ่ โอ้เนาะเว้าหยอกกับบ่าวเวียด หัว อ่าถูกใจเลยพี่น้อง จังใดเนาะทางบ่าวต้าเองก็อ่ากราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่บ้านโพนสิมเนาะอยู่เฮือนเอื้อยเพ็ญเพิ่นพี่น้องบ้านโพนสิมนี่ก็ขึ้นอยู่กับอานครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยอ่าเท่าที่ฮู้มานี่ก็ดินแห้งนี่นี่อ่าทางลุงเฮิมเนาะเพิ่นอ่าตกแต่งแล้วก็หาให้พี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็เรื่องเฮือนเรื่องชานนี่ก็ทางเขาอ้ายเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะบ่ตาก็ยังบ่ฮู้ตัวนี้เดี๋ยวที่ถามทางเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ้าโธ่ลงมาวันนี้ยังคักบาดนี้เนาะดินดอนตอนหญ้าพี่น้องเหมาะสมคักอีหลีแถวนี้เพิ่นแบ่งขายเป็นล็อกเป็นล็อกอยู่พู้อ๋อโธ่แถวมีหัวมีหยังนี่ถือว่ามีเจ้าของเบิดนะพี่น้องเนาะหมายไว้พู้มาจุทานเผาทานควันกุกัวโอ้ถือว่ากว้างได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าเดินเฮือนเอื้อยเพิ่นก็ได้แต่ว่าเอื้อยเพิ่นนี่ก็ดุอยู่พี่น้องเอ้ยแดดแม่งๆก็บ่อยู่บ่ได้เช้าโอ้ฮะ
ก็เอื้อยเพิ่นเพิ่นว่าลูกกับลูกกับผัวก็เลิกแล้วเพิ่นว่าคน
เลิกแล้ว
โอ
บ่มีผัวเพิ่นว่า
้เว้าหยังจะคืออันอ่าเข้าคอกันแท้คือนี่คือหัวอีกอักอีกอักอยู่ <laughs> โอ้ขวดบาทหนึงได้ชอบเอื้อยนี่
ได้แปดชอบสิบชอบนี่แหละล่ะ
ได้แปดซอบ อืมแปดซอบสิบซอบเนาะอ่า
แปดศอกสิบศอก
บ่าวจันเพิ่นมาเพิ่นอยากเอาเมิดใส่รถกระบะเพิ่นมา
ถือว่าเอ่อ
โอ้นี่ได้
โอ้ยถ้าจะไม่ได้เท่าไรแหละ
เจ้าขายสอบหนึงได้ได้เนี่ย เจ้า
สามสิบนี่แหละล่ะ
สอบหนึ่งสามสิบ
ก็แล้วแต่เพิ่นให้เนาะได้เอื้อยก็เอา
โอ้ เนาะ
เท่าใดก็เอา
อ่ะน้องขอเนี่ยนี่ไม่ก่อนว่ามันแดดพี่น้องเอ้ยไม่หุงที่ก็ยังบ่เห็นนะ
<laughs>
อ๋อโธ่จะว่าฮอดอยู่จักสามสิบเจ็ด สามสิบแปดองศา
เหาะแหงบ่นี่บ่ก็เอื้อยหายไปนี่ก็อย่าเนาะ
บ่ลึกเลย โยอ่าเอื้อยเองกับพักผ่อนคือกันแล้วเนาะ
เอออย่าแล้วไปนั่งนำกันเนาะอยู่ในก็ได้
ซอกกือๆเข้าบ่แห้งแล้ว
โอ้ยบ่ได้ง่ายน้องๆ
อ่าเจ้าชื่อบ่เอื้อยไหมนี่ก็ได้
ซื้อได้ล่ะ
อื
พื้นตัวนั้นซื้อตัวน้อยนะ
ม อืมโลนึงได้ได
โลละห้าสิบพัน
โลนึงห้าสิบพัน
เออคงบ่แม่นถิ่นเขาอยู่เด้พื้นในชวนเขา
โอ
อืม้ซื้อเขาซื้อได้ล่ะ
อ่าอ่าอ่าคือคืออ่าเป็นเฮือนนี่อ่าผู้ใหญ่ทั้งใดจะตั้งให้นี่ปลุกให้นี่
อันมีแต่เบาจันนะเออทางนั้นอยู่ทางอันอเมริกาได้ส่งคนผัวเมียได้ละนะฮะ
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าทั้ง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 อ้ายคนใดแหละเป็นผู้รับเป็นสะพานบุญให้เพิ่น
โดย เออพี่ท่านบุญบ่มีแต่เบาเหิมคนเดียวหลับนี่
อ๋อลุงเฮิม
แน่นั้นเด้อล่ะเด้อ
โดยเนาะ
เอ้ยบอกนั่นโดยล่ะ
อ่าจักหน่อย <laughs> สิเว้ามั่วซั่วบ่ได้เด้เนาะ
เออบ่ บ่ได้เด้อเนาะบ่ได้ล่ะ
อ่าจักหน่อยลุงเฮิมเป็นผู้เฮ็ดชื่อว่าบ่จันเฮ็ดบ่ได้อีกแล้วคือเฮือนน้องอึ้งกันบ่บ่เวียด
บ่ได้เหิมได้ เอออวบหันเด้ใหญ่ๆหันเด
น้องอึ้ง น้องน้อ้งน้องอึ้งน้องหยังก็ตอนน่ะ แม่นบ่
มันก็เอ่อ
พูนอยู่ทางอันอาจจะพรหั่นเด้ไปโตนเทียงโตนหยังทึกเด้
โอ้ผู้หนึ่งผู้หนึ่งอ่าน้องบิ๊กน้องบาง
น้องช่างก็ เออน้องบิ๊กน้องบางพี่น้องเอ้ย
เอออยู่ลุมาน
เออ
อยู่อยู่ลุมมันได้ล่ะ
หานฮู้อีกแล้ว
อ้าวก็คนแถวเดียวได้ล่ะ
อืมพูนเดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่พุ่นอาจจะพรพุ่น
แถวเดียวได้ เออบ่แม่นเนาะจ้ะ
บ่แม่น
เออมันไล่คนมาล่ะ
อ่าคนละคนพี่น้องเอ้ย
อันนี้ลุงเฮิมมันได้ไอเฮิมมันได้
อ๋อ
คันยังน้อยกว่าเอื้อยนะประมาณลืนจุเจ้าเนาะเดียวนั่นแหละสามสิบแปดนั่นแหละ
แม่นแม่น
เพิ่นเอื้อยสี่สิบเลยเนาะ
อ่าเนาะถือว่าเพิ่นจัดสรรให้เบิดเนาะเอ้ยเนาะโอ้ยใจดีครับพี่น้องเอ้ยทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
โดยเพิ่นหลับคนเดียวเพิ่น เพิ่นหลับคนเดียวเพิ่นได้สิบ่มีไผมาแซงหั่นเด้
อืม
แต่ว่าทาง แม่ใหญ่ทางทางใดกะเนาะคือว่าบ่าวจันก็ว่าเพิ่นเคยคบเพิ่นอยู่เมืองนอกอยู่ว่าเพิ่นให้ถามว่า แบบนี้มันพ่อยังแดนะล่ะ
โอ้มันขาดมันเหลือมันพออย่างใด
และ เออขาดยังแดเว้ายังแดและเอื้อยบ่เข้าใจเนาะและเบาเฮิมและบ่เว้าสิเอื้อยเด้ และเอื้อยว่าให้โทรหาเบาเฮิมก่อน
อ๋อ
กับ ในนั้นเนาะล่ะเนาะแต่เอื้อยนี่สิบ่ฮู้หยังตื่นมาแล้วเอื้อยเฮ็ดเวียกเด้ล่ะ
เอ อเนาะ โดย
มีหยังก็แม่นลาวคนเดียวนะล่ะน้ำในกินกะ
แม่น่ะแหละเนาะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นช่วยมาเพิ่นก็ช่วยทางสะพานบุญเนาะหรือว่า
โดย โดยล่ะโดยนั่นนั่นแหละ
ช่วยทางเขาอ้ายเพิ่นสินะ
คอยคอยบ่ฮู้ได้เนาะ
อ่า
บ่ฮู้ได้ล่ะบ่ฮู้อีหลีได้
อ้าโธ่เนาะ
เพิ่นยืนใส่มือเอื้อยก็กินเนาะเพิ่นบ่ยืนแล้วก็แล้วได้ล่ะเอื้อยบ่ฮู้หยัง
แม่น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  คือ เว้าแหละเนาะเอื้อยเพิ่นอยู่พุ่นกับเผาถ่านเนาะพี่กับเผาถ่านเก่า
เออของคนบ่มีเงินเนาะเนาะเออ
คนบ่มีเงินเงินแล้วนี่ฮะเนาะไปว่าซะก็เข้าห่มก่อนเอื้อย
เงินได้ เพื่อสิได้กินจะได้ก็หิวก่อนแล้วเออไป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 
ยันนะ จักเอื้อยเพิ่นนี่
ไปไปแดดแดดไปบ่ได้ได้ดุได้ล่ะ
จักเอื้อยเพิ่นจักบ่ต้าแล้วสิไปก่อนกันเนาะเดี๋ยวนี้ฮะ
<laughs>
อ่า ปอโธ่
เออไปละเข้าห่มป่ะ
แบบ ยามตอนจูดท่านจูดหยังก็เด็ดๆที่ก็จูดแล้วบ่เอื้อยนี่
บ่ได้แต่เช้าได้จูแต่เช้าได้ลูก
เอาเป็นฮ้อนที่บ่ไหวเนาะเอื้อยเนาะ
ดูแต่เช้าล่ะ โดยบ่ได้ตายได้
โดยโดย มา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 ซะ
อืม
เห็นไปตรวจครับเลย
คลิปนี้ก็ถ่ายพร้อมกันครับบ่เวียดเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าแวะพี่น้องเนาะแวะหาเอื้อยเพิ่นก่อนว่าซั่น
เออแว่ดีกว่าเนาะเห็นว่าก็ได้เออนั่งห่มที่นอกเออ
เพราะว่า ตั้งแต่อยู่ ตั้งแต่อยู่หนองว่าอะไรกะ อ่าเอื้อยเอื้อยขึ้นมาพี่ได้จักเดือนนะเอื้อย
สองเดือนเลยเด้
สองเดือนแหละ
โดยล่ะเออนั่นแหละห่มเด้อเบิ่ง
อืม โอ้บ่หนีบมือจ้ะบ่
บ่
โอ้ได้สองเดือนเพิ่นว่า เนาะเจ้าก็มานั่งในรถนี่เอื้อยนี่
ดีได้สองเดือนแล้ว ว่าดอกที่นั่งใกล้กันนั่งนี่ก็ได้บ่
เออ เขินหยังเนาะบ่ถือหยังดอก
บ่บ่เขินดอก
มาเอาเวียดเนาะเดี๋ยวอ่า
เออนางก็ได้เจ้าก็นางก็ได้บ่เป็นหยังเออนางนี่ก็ได้นี่เห็นหุ่งอยู่
นี่ก็ได้เนาะ อืม
เดดได้บ่ต้าเอ้ยไปข้างนั่นนะ
แดดบ่ได้ยีดอก
ได้อยู่
อ่าคือว่าคือว่าผู้บ่าวก็ย่ามักเลย
อืม
ได้ยินเว้ากับบ่าวเวียดคือนี่
เออว่าหยัง
โอ้ยแล้วเว้าไปชื่อดอกเอ้ยเพ็ญน่ะวะเจ้าคือนางแดดคือเก่าอ่ะนะ
นี่แหละบ่อยู่ได้บ่สินั่งไกลกันเนาะตัวก็นั่ง
ผีมานั่งผียังวะนี่ บ่นี่เจ้านั่งนี่เจ้านั่งบนตุกน้ำมาผีเดี๋ยวหน่อยสิสลบแล้วฮะ
บ่เคยนั่งตัว
โอ้เออ
อ่ะย่านกันเนี่ยข่าวเดี๋ยวแล้วจะเป็นหยังจะนั่งนี่ อ่าให้นั่ง
เออเจ้านางบนหันมานี่ อืมพระชินางใกล้กันเพิ่นว่าบ่ใกล้ดอกยันเมียหายคือกัน
เอ อจะว่าเด้อคือคนอื่นมาห่วงหั่นเนาะคนอื่นห่วงน่ะ
โอ้ อ
มันก็หอมได้เนาะหอมได้
กระท่อมนี่บ่แม่นเพิ่นซื้อมาเป็นหลังสิหรือบ่เอื้อย
เบาจันสิ
เพิ่นซื้อมายกมาเป็นหลังสิหรือบ่
โดยล่ะ
ปาโต
บนนอนเอื้อยก็เพิ่นเฮ็ดให้จันเฮ็ด
อืม
จันหมดเลยจันหมดเลยเห็น
อืม
จันนี่
โดยโดย
อย่ามาเบิ่งแม่อยู่พี่นะ
ใช้ผู้ใดอยู่นั่นน่ะกุ้งบ่
เบาหำ
บ่หำ
ทวาสนาเออผู้ป้าพูนปลินทั้งหลุมพูน
บัดนั้นน้องปูปลาเพิ่นไปใช้เลย โอ
มาพี่ได้มาให้อายเบิ่งในค้ลิปเนี่ยไว้ไว้เบิ่ง
อ่า
เบิ่งไอ้เด้
<laughs> มื้อนั้นคือเห็นว่าเสียนปักมือเฉพาะเอื้อย
โอ้กับ
เช่าเลยบ่ บ่สิ
เบาเบาแซงขึ้นมาแหละนี่
อืม
บัตรลายเติบอยู่นี่แหละ
โดยสบายดีล่ะ
สวัสดี
เออชื่อฮัม
โอ
เดี๋ยว
วาส้นา
คือได้ซื้อครับ
ชื่อน้องวาสนา กินข้าวแล้ว
กินแล้ว
เออบ่ฮ้อนบ่อยู่แต่ในกระตูบนี่
เอ๊ะที่ไปอยู่ใส่เนาะเนาะกระบ่าวกระลาได้ละ
<laughs>
อ่า
ไฟไฟยังไม่ได้เข้าที่เอ้ย
ได้แล้วตัวนี้เขาใส่ให้ให้ใต้ซื่อๆและ
อืม
ที่ว่าเครื่องใหญ่นั้นยังค่าเพิ่นบ่าววงผู้รถคันขาวนะ
ไปได้รถ
เบา เบาบุญนะ
อ๋อไอ้บุญ
เออเพิ่นผากมาแลกเงินแต่เพิ่นยังค่ายังแหละเอื้อยกับผู้เนาะ
<laughs> อ่าโดย
หรือหรือมีเพิ่นเล่าให้
บ่ต้าเองก็พูดกันแน่เนาะพี่น้อง
โดยเพิ่นฮู้ให้เอื้อยพังเด้
อ่าอ่าอ่า
เอื้อยกับผู้ดอกล่ะ
โดยโอ้เพิ่นเพิ่นสิเข้าไฟให้
โดย
อ่า
เนาะ
โดยเนาะ
คือว่าล่ะเนาะบ่ตาเนาะ <laughs> แต่เอื้อยเพิ่นก็จังใดอยากหลงๆลืมๆเบิด
แม่นแม่นแต่คือ อ่า
เออลืมได้
เลย
หลายคนเข้ามา
แบบว่า
หลายคน
เนาะเอ้ย
โดยแบบบ่แม่นแบบเฮาสิบ่ได้เว้าในคลิปได้มีแต่ผู้ปาวาสนา
เราอ่ะ
แบบเอื้อยมีแต่เวียกเด้
อืม
โอ้มีแต่น้องปูปลาวาสนาเพิ่นฮะ
โอ้
โดยล่ะ
โดย
อ่า อ่าอ่าอ่า ก็คืออ่าอยู่ในหนองนี่แม่นบ่ไปใกล้นะบัดนี้เนาะ
อย่าเลย
พอแล้วมากมาแล้วบ่เฮือนล่ะ
บ่มาเอาปะนะ
เออ
ปะเลย
ปะละ
อยู่พุ่นกับอยู่พี่ตัวได้มวน
พี่ละหมวนเนาะ
แน
เออ่
เนาะหมู่หลายอีกเนาะอยู่พี่เนาะ
โดย
อ่านอนกลางค่ำกลางคืนกับไผหุงอยู่
ลิน มีอยู่หมู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
อ่า
อื ม
อ่าอ่าอ่า
คือหอนแต่นะ
ถือว่า มันก็บ่เป็นตาย้านทำอยู่หันอยู่โกนนองนั่นเป็นตาย้านน่ะหลิ
โดย
อืมมันแบบ
แม่
อ่า
ไกลๆนี่แหละ
แม่น คือน้ำในก็มีครบเนาะเอ้ยเนาะโอ
เออเออมีอาบละสบาย
้ย
คืออ่าจังใดเพิ่นอยู่ในหนองอันน่ะเพราะแบบเอ่ออยู่โดดเดี่ยวเดียวดายแฮ่งอีหลีอะนะ
อ่า แม่นแม่นแม่น
แบบบ่มีหมู่มีเพื่อนเลย อ่า
บัด
จังได๋ใช้ขึ้นมานี่ก็พันดีอยู่บ่
เคยว่ามันนี่คนมักเล็กเพิ่งนะ
อันน่ะ <laughs>
อ่านั่นๆๆ
เวียดเด้
เด็กฝึก
ๆเอ
เวียดเด้
เออ
อ
ตอนหาโมงหา
เอา
เออ
แล้วมือมือมือคืนบ้านนี่เอ้ยพันเห็นลิงอะเด้
ตอนห้าโมงเลย
อันน่ะ
มันออกงูเด้
เออ
เออ
สามสองกับสาวสามมันมันถือกันเนาะ
เออสาม
เออ
พันเห็นว่าคนเฒ่าอุ้มนิดหน่อยเนาะ
สองสามสาม เอ้าบาดนี้เรื่องเลขแล้วบัด
แล้วว่ะมันเป็นไงวานนี้มันออกคืนนี่งูเด้สาม
เออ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 
เออ
สองกับสาวสาวสามมันก็ถือกันนะเด้
อืม
พันนี่ได้ละ
เนอะ
เมื่อคืนนี่พันว่าคนเฒ่านั้น
โดย
วุ่นวายอุกทึกอยู่เนาะ
อืม
เกี่ยวเข่าเรื่องเหืออยู่ว่ะ
อ้าว
อ่า
พันได้ละดีอยู่ดะ
อ่า
เออ
มานี่ก็มีตัวหนึ่งเสียชีวิตได้มานะ
เอา
ผีนั่นนี่มันเข็ดอยู่ได้ละ
อันนี้บ่ย่านบ่เว้าเรื่องผีตัว
เออ
บ่ขอพยานขอพยานคนขอพยานทุกคนละ
เองย่านแล้วจัก เออ เอ
ผีเอื้อ
เออ
อ
พยานเอื้อเคยอยู่ป่าแหละ
อ๋อ
เนาะ
ขอยานขอยานทุกคนแหละเขาว่าเขามีเงินเนาะ
<laughs>
เขามาขาเขาก็ยานว่า
ไผวะ
ยานว่าคนมาแม่แต่เมืองนอกอีกเขาว่าเขามีเงินแต่แต่บ่มีละเอ้ยเอามาแต่ใส่
เออเออ โดย
เนาะ
บ่มีแล้วล่ะ
อ่าอันนี้คือเว่าตามความจริงเลยเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าแมนยูถ้าเอื้อยเพิ่นได้นู่นได้นี่ก็แมนได้ทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยหั้นนะ
โดยโดยโดย เย้อายบ่อายดอกยิง โดยล่ะ
โดย
อ่า เพราะว่าสิไปคิดว่าโอ้เอื้อยเพิ่นทางมีดีได้ร่ำรวยนี่
อืมรวยเนาะบ่มีดอกล่ะ
บ่มีเลยเนาะ
แต่เธอก็จำใจบ่ผิดนั่นแหละ
อ่า
เออ
โดยโดย
อืม
น้องเองผู้มานี่คือกันหั้นแหละเนาะกับหาเช้ากินค่ำคือกัน
มี
โดย
เพิ่นซอยเฮาซำนี้ก็บุญหลายแล้วล่ะ
แมน
อืม
โดย
แมนแมนแมน
เอ้ยก็อยากให้น้องเนี่ยคือหมู่ได้ล่ะเอ้ยใหญ่มา
จักจักต้นเสาฮะ นับอยู่บ่
สิบหก
สิบหก
โดยแล้วยิน
อ๋อสิบหก
เสาสิบหกต้น
ผู้ปานะเอ้ยบ่สนนะ
ใหญ่เลยเนาะสำคัญกับเพื่อนน้องนุ่งผู้ได้จ้ะ
โดยเพิ่นน้องๆเพิ่นพุ่นแล้วเนาะ
เออ
อ่า โอ้เห็ดแบบเดียวกันเลยได้ฮะ
โดยเนาะมีแต่น้องนะผู้ป้ายนะ
จัดแบบชุดใหญ่เลย
ฮะ
มีแต่ผู้ป้าแบบขอบใจขอบยังอะเด้
อ๋อ โดย
อืม
เอ้ยเฮ็ดเวียกได้ล่ะ
เจ้าเจ้าก็เฮียนขอบใจเลย
เออเฮ็ดขอบใจเด้อแต่บ่าวเฮิมเราเห็นเอ้ยเฮ็ดเวียกสับสนนั่นเด้
เออ
อืม
ผู้ป้าแล้วก็ขอบเอง
แม่นจังได้เจ้าก็ลงเฮียนบ่ล่ะ ฮะ
โดยนี่อ้ายอันนี้ลง
เออลงอยู่ไผอันนี้น่ะเอ้ยหลานบ่
เออ
โอ้ยลูกหลาเอื้อยแล้วนี่
ลูกหล่า
เอา
อืม
ฮะ
ลูกหลาเด้อผัวใหม่ได้นะ กำลังปูปลานี่ลูกหลาเอื้อยได้นะ
เอ้า
คือมาตอนอยู่น้องน่ะคืออันน้องน้องคืออันเห็นแต่น้องปูน้องปาน
บ่ก็มีเออเรา
เห็นสองคนเนาะ
ผู้นี้ก็มีอีก
เราอยู่ในพอเราวังหันแหละ
อ๋อบัดนี้มาอยู่เจ้า
โอ้
โดยแล้วเพิ่นพอมันมาพอพอได้เหยียบคอแล้วเอื้อยแล้วเอาคืน
พอเหยียบคอ
เออเหยียบคอมันตีมันจะตายนะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วค่อยแบ่งกันเลยเด้
ความจริงดี
โดยจริงล่ะ
<laughs> โดย
และเอื้อยยังเอาแต่ผู้หญิงเนาะเพิ่นเอื้อยป้านี่เอื้อยเพิ่นกินนอดมันเอื้อยเลยเลวกันไปเอามาคืน
อ๋อ โดยโดยโดย
แล้วเอื้อยเลี้ยงเอา
เออ
เท่านี้แหละล่ะ
อ่าบัดอาบ้านพ่อเพิ่นอยู่ใช้จ้ะเอ้ย
ในเมืองมันลักษีพอดี
อ๋อ
เนาะ
โดย
อ่าพอเหยียบคอจนเอามาส่ง
เออตีแท้ได้จะเลือดแตกออกรูดังอ่ะ
อืม
อืม
แม่นสะบอกล่ะพ่อตีอยู่บ่
มันตีแท้อ่ะ
เออ
อ๋อ เลยมาอยู่นำแม่บัดนี้
แม่นแม่น
อยู่นำแม่เนี่ย
โอ้สรุปแล้วเอื้อยเพิ่นมีลูกสามคนแล้วได้ฉัน เนาะ
บอได้สองคนแต่บอนี่
เอ้า
หันน้องปูน้องปลาได้จ้ะ
ก็อันนี้แหละชื่อนางปูป้าและวาสนา
หัน
ชื่อวาสนาได้ล่ะ
ปูปลาวาสนาก็สามคนล่ะ
เออ
คืออ่าสคนเดียวนี่มีสองชื่อ
ได้
โอ
โอ้
ปูป้ลาน้ำกัน
เออปูป้านั่น
โอ้เออว่าโอ้ยเนาะ
อันนี้ วาสนา <laughs>
เนาะ
คิดว่าปูปลานะสองคนนะโบเมนโอ
บ่
เออคิดว่าน้องปูน้องปลา
เออมีสองคน
้
เนาะอ่า
ผู้ผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงผู้หนึ่ง
อ่
เออ
ตอนเจ้าไปหาเอื้อยนะเพิ่นอยู่นำพ่อรักสีพุ่น
า โดยแม่นเพราะว่าเห็นแต่ผู้น้อยอัน
เออ
น้องอันปูน้องปลานั่น
ป้าเพิ่นเป็นสาวแล้วสิบสามเลย
อ่า
เอา
งามอยู่ได้ล่ะ
อืม
สูง
คือกันกับเอื้อยแล้ว
ขี้ลายเลยเอื้อยแก
บ่แล้วเนาะอ่าจะได้ก็งามแหละสองผัวบ่แห้งล่ะ
เออ เนาะ
อ่า
พอแล้วสำนี้แหละ
มานลีเนาะ
หมานเลย
อ่า ก็คนก็เลือกได้นั่นหนึ่ง
อ่
อันนั้นนะ
เนาะ ขี้ลายก็ยายใจดี
า
อ่า
มิตรดาเอื้อยก็บ่ไหวเนาะ
เออ
เลยป้าโทษเนาะก็
มานได้ทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็ได้
ถือว่าในหัวในสวนก็ปลูกหลายสิ่งหลายแนวอยู่เนาะเอ้ยเนาะ
เออปลูกเองได้ล่ะปลูกเองเอื้อยได้ซื้อมาได้ก็ปลูกเอง
อ่าหมักถั่วหมักแตงแล้วก็หน่อไม้พี่น้องเอ้ยหัวข้าวหัวจิไข่
น้ำไม้ก็ผู้ใหญ่ใจดีอยู่กรุงเทพซื้อให้ล่ะน้ำไม้มักถั่วกับบ่าวจันบ่าวญาเอาแด่
เออ อืมอืมอืม อัน
บ่าว
ดินนี่ก็สิซื้อเขามาคูณนี่บ่เอ้ยนี่รถหนึงนั่นใดแถวนี้
โดยคู่นั่นแหละล่ะคู่นั่นแหละรถหนึ่งสองแสนบ่เนาะ
เอา
อ๋อโทษถือว่า
เฮิมได้ซื้อมาเลยห่าน
อ่าเพลงเด้ซะเนาะ
เฮิมรับภาระมาเลยได้เนาะ
แม่นเพราะว่าเฮาบ่ได้ดันเด้แต่ว่าจ้างเพิ่นเอารถฟอร์ดมาดันนี่
โดยโดย
สามแสนบ่ได้บ่เวีย
บ่เขาจังเบาลีนะจะจักบ่เบาลีนะ
เบาลี
เออดำ
เอ
ดำ
ๆพอพอฮะ
อ โอ้
ๆโอ้
เนาะจักแล้วจักแล้ว
เบาลีนี่ล่ะ
คนละคนเนาะโอ้ยคิดว่าอ่าทางอันนั้นเพิ่น
เออ
คืออันแถวมีหัวนี่แม่นเพิ่นซื้อเบิดนะเนาะเอ้ยเนาะ
โดยโดยล่ะซื้อมาแล้ว
เอาใกล้แล้วจะเอ้ยมีมีหมู่มาอยู่น้ำลายแล้วฉัน
คนไทยบ้านเขาเอง
นั่นกะทั้งเฮือนน้องน้ำใสเพิ่นน่ะเนาะไปหันก็บ่ได้ไกลปานใด
โดย
คืออยู่บ่ได้ไกลกันบ่วะตะ
เออใกล้ๆกันนี่แหละล่ะ
นั่นนี่น่ะเนาะค่อยไปก็เห็นเสานั่นแหละ
โอ้
เฮือนน้องน้ำใสฮะ และบ่แซนแล้วเข้าไปก่อนแล้วเนาะอ่ามานํกันพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็
เออจะน้อยเพิ่นก็มาพี่หมดแหละ
อ่ามีธุระเนาะกับ
โดย
โดย
น้องมีนาบ่เนาะมื้อนี้
โอ้เป็นแต่ตกใจแท้มีธุระว่าซั่น
เอาเนาะคือว่าน้องมีนาไปหาพี่น้องหรือจังใดนะ
โอ้โดยโดยยังไงจะบ่ต้าค่อยจบคลิปก่อนเจ้าก่อนเด้อเถอะเด้อ
อ่า โดยโดยเอ้าฉันเนาะ
อ่า เบิ่งเนี่ยเนาะอ่าเอาเงินให้เอื้อยเพิ่นพอได้ซื้อหมักพริกปลาแดกแป้งนัวซะก่อนเนาะอ่าเด็กน้อยพอได้
<laughs> โดย น้ำเย็นๆบ่ <laughs> อ่า
อ่าแบ่งปันกันไปเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยเอาซะเนาะเอื้อยเนาะ
โดยโดย
แจ
อ่า
อ่า
โดยคืออ่าน้องวาสนาอันนี้เนาะน้องปูน้องปลาคิดว่ามี
เป็นกำลังใจให้ แม่
โดย
สามสี่คนผู้ลูกเรา
บ่ล่ะมันสื่อแบบนั้นปูปลาวาสนา
โดย
อื
เออโดยโดยเอาซะอ่ากลับก่อนเด้อเด้อเนาะโดยเอาสบายดี
ม โดย
โดยสบายด
<laughs>
ี
อ่า
สบายดีเนาะ พี่น้องเอ้ย
นี่แหละเลี้ยงเอาละเออเลี้ยง
บัดบัดบัดนี้เพิ่นอายุจักปีจ้ะผู้นี้
เออ สิบได้ล่ะสิบได้ลูกเอ้ย
สิบบ่ เอาสิบปี
โดยล่ะ
อ่า น้องวาสนาเพิ่นว่าไปอยู่น้ำพอพอตี
อืม
เนาะอ่าเพิ่นมีเมียใหม่บ่เพิ่นจึงตี
เมาได้ล่ะ
โอเมา
คนเมามันบ่หลวงนะบ่เมาก็มันตีตลอด
อืม อืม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 
เมา
เพราะว่าคือเว้าแหละเนาะมันก็บ่คือกันพี่น้องเอ้ย
คนก็แม่นสิคือคนเนาะน้อง
แม่นแม่นแม่น
แม่นล่ะเอ้ย
แต่คืออันเอื้อยเพิ่นว่าแพงลูก
โอ้แพงแล้วล่ะเกิดมาจังเห็นเนาะ
อ่า แม่น อ่าหรือหรือว่ายังสิมีอีกอยู่บ่จัก
อืม มันยังก็
คู่ครองหั้นแหล้ว
อื
ยอมแล้วบ่
ม คนซำนี้สิมีหมักเอื้อยนั่น
อ่าหนาวเนาะ
ซำนี้แหละพอแล้วน้องหั่นซำนี้ยังเลี้ยงบ่ได้เลยล่ะเอ้ย
พอแล้วเนาะ โดยโดย
อยู่ไปน้ำน้องได้ล่ะ
กะเว้าถึงนะเฮากะ
อืม
จักสิว่าจังใดนะมีครอบครัวมีเฮือนมีชานของเจ้าของแล้วก็ลูกเต้าก็มีสองคนแหละสินะเนาะเอื้อยเนาะอยู่กับลูกก็มีความสุขแหละ
โดย อืมจักสิเอามันสอนหยังเนาะล่ะอืมลูกมึงลูกกู
แม่นแม่นแม่น
บ่ล่ะเออเบาแล้ว
จังน้อยบัดอามาบัดเอ้า จังใดมีลูกบ่อันนี้ลูกเจ้าเด้อนี่ลูกข่อยเด้อเด้อเนาะอ่า
<laughs> โอ้ยว่าเป็นเนาะตา
<laughs> โดยโดย
แม่นความใจแหละน้อง
<sighs> ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หั่น กินข้าวแล้วบ่เอื้อยกลับไปซัก
กินกับออมเขียดเอ้ยนานอืม
ออมเครียด
ซื้อเขียดน้อยๆหนึ่งสิพันละโดย
บอกคือเดี๋ยวไปกาดเองนะ
บ่ได้ไปบ่ได้ญาติ
เอ อ
เอ้าย่านละบาดนี้
ญาติ อ้าวญาติคนป่าแล้วคนบ่ลืมกันเนาะ
ฮะ โอ้ย่าน เดี๋ยวไปย่านผีนะ
บ่บ่ญาติหยังคน
ย่านผีบ่ย่านเนาะคือนี่ยังผันว่ามีเพาะมีผีอยู่
เออ
มันสิมีอยู่บ่เอื้อยแบบแปลนแท้
มี
อืม
ต้องมีเขาถามมามามาแต่ไสเด้
เอาเขาถามเจ้านะ
อยู่ไสเออครอบเด้ตรงนี้ครอบเพิ่นวันสิ้นเอ้ยครอบคืนนี่เด้
โอ้มื้อนี้แล้ววันศีล
พันว่าเพิ่นว่าโอ้ยมันนี่ค่อย อยากไปเกี่ยวเขาได้เพิ่นว่า
อื
เพิ่นว่าเขาน้ำเรื่องเหือก็เป็นเผิงเนาะจะมันออกแน่น่ะ
ม โดย
เลขต้นหาโมงนะเนาะ
โดย
ตัวหลังตัวบนเนาะ
โอ้เป็นเปได้เอื้อยเพิ่นเนาะ
เออพันได้ล่ะเออพันได้
อ๋อ
คือเล็กลิงคือกันพันว่าผู้หญิงอุ้มเด็กหน่อยมา
โดยโดย
แบบมันเฮาหายข้าวซาวสามหกสามมันเพิ่นมันปีนเด้สามสองเด้
อืม
แม่เลยล่ะ ถึกได้
ชื่ออยู่บ่ล่ะ
บ่เออ
โดย
พันออกซื่อๆ
แต่ว่าเลขนี่ก็คือเว้าแล้วเว้าซื่อได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ได้คอยแบบว่าลิ้นหยังพอผลึก อ่าเพราะว่า โอ้บาทแม่นอีหลีได้ตัวนี้ฮะ
โดย
อ่าบาทแม่นบาทจำแจบาทอ่า
บัดนักแต่ๆก็บ่ถึกเนาะน้องเนาะเห็นเขาจะซื้อนะ
แม่นแม่นชื่ออีหลีก็มันบ่มันบ่พอได้ดอกอ่าเลขนี่เว้าตามตรงโลด
แม่นแหละ
ก็ เอื้อยมาอยู่นี่ก็ฮอดแล้วจัก สามสี่ เดือนเนาะเอื้อยเนาะ
ยังบ่ฮอด
ยังบ่ฮอดบ่
สองเดือน
สองเดือน
โดย
อ๋อ
เห็นบ่จันจ้างรถไถมาสามสี่แสนบ่
อื
ก็เพิ่นก็มาเกาะเฮือนครัวให้เอื้อย
ม เพราะว่าตั้งแต่เอื้อยเพิ่นเข้ามานี่นะบ่าวต้าก็บ่ได้เคยเข้ามาจักเทื่อได้พี่น้องเนาะฮู้อยู่ว่าเอื้อยเพ็ญเพิ่นอยู่อ่าเพิ่นย้ายไปอยู่บ้านโพนสิมแล้วว่าซั่นใกล้กันกับอ่าเฮือนน้องน้ำใสนั่นแหละ
เออ โดยโดย
แต่ก็บ่ได้แว่เนาะเข้ามารถเอ้าบ่แสนชี้ว่าเด้เนาะเอื้อยเพ็ญเฮือนเอื้อยเพ็ญอยู่หั่นว่า
โดย อืม
มานั่งถ่ายงอ่านั่งกัน หายทานงอมๆอยู่พี่น้องเอ้ยทานน่ะมีผู้เหมาแล้วฉันบ่จะว่า
โดย
ไผเหมา
ฉันก็เลยมีสามสิบสอบเอื้อยจะขายยกสิบสามสิบสอบจะได้เงินเด้
อืมมันเป็นก้อนแล้วเนาะ
โดยแม่พ่อได้เมื่อ ปีใหม่กันพ่อได้ ผักให้แม่ใส่เด้เนาะ
อ๋อจังได๋พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
นั่นล่ะ เออแม่พ่อตายแล้วล่ะยังเหลือแม่เฒ่าแล้วล่ะ
โอ้ยังเหลือแต่แม่เฒ่า
โดยอยู่อยู่พลานไซพอ
โดยโดย
เขาเบาบุญเขาเบาจันเขาเบา
อ่า
บุญสองบุญมันเห็นบ้านเอื้อยแล้วล่ะ
โดยโดยโดย
เขาขี่รถกระบะมือ
อ่า
เขาเห็นเอื้อยแล้ว
โดย โอ้เขาอันไอ้บุญเขานั่นน่ะเพิ่นเห็นแล้วเนาะ
เมื่อแล้วล่ะ
ไกลเติบบ่
ทุกได้ละทุกละเออ
อยู่อยู่อยู่ไสก็จะว่าพระลานบ่
เพื่อนอยู่พลานเต็มมันนอกพลานนี่แหละ
โอ้อยู่อยู่บ้านหยังเกาะบ้านเจ้าอหลี
อยู่บ้านหน้าขวางผู้
บ้านนาขวง
ไก่ได้ละ
โอ้ไกลอยู่นะ
ไก่ได้
ไกลอยู่ไกลอยู่
เราไปแต่เช้าเขาไปแต่เจ็ดโมงนี่เจ็ดห้าโมงแรงมันจะได้มา
อื มผลึกเนาะ
ไกลได้ล่ะขนาดรถใหญ่แน่เนาะ
โอ้โห แม่นแม่นแม่น
เพิ่มได้พาเมื่อสามเถื่อนะ
อ่าดูวันนี้ก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
บ่ใส่กันยางกระเทกมันหอนมาเลยล่ะเออ
แม่นแม่นมัน ใช้กันยาวเหือออกไข่แน่เนาะมันชุ่มเย็น
เออเย็นแน่ใน
พัดลมก็บ่มีบ่เอ้ยนี่ บ่มีเงินซื้อโอ้ยเนาะ
ไก่อยากได้อยู่ล่ะบ่มี
อยากได้อยู่ขายท่านก็ชื่อเอาเด้อ
สามแสนมาเนาะเผื่อสิได้
โอ้
เองก็ซื้ออยู่หน่วยน้อยล่ะ
แม่นแม่นแม่น
ได้อยู่เนาะเอ้ย
ฮะจะจังใดก็บ่ต้าก็พุ่นแหละเนาะสิไปเฮือนน้องน้ำใสเพิ่นนำบ่แสนก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่ะก็พากันลงมา ได้สั่งเครื่องอุปกรณ์เนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้มาส่งดอกมื้อนี้นะได้ยินบ่แสนว่า มาเป็นหมู่กันพี่น้องเอ้ย
เออ
อ่าจังใดก็สู้ๆ
กะจุ จุวัยรุ่นมันก็มาเนาะบ่าวยังงามๆซ้ำจุ๊บจ้านั่นก็งามคือกันหมดแหละเนาะ
อืม
กำลังเราจะถ่ายเอื้อยเพิ่นว่าแม่เจ็บแอวก็เมื่อแล้วบ่ได้นั่งซ้ำเออ
เอ้า โอ้จูวัยรุ่น ไหวเนาะ
จุนะอ้ายน้องนะมันยังก่อนบ่จักเขาก็เห็น
ไปวัยรุ่น
เห็นอยู่แต่พุ่นน่ะอยู่บนน้องสะคือกับเจ้าแหละ
บ่จิตบ่คำมาจักฉันเนาะ
โดยโดยโดยซ้ำเจ้านี่แหละ
เออวัยรุ่นว่าฉัน
เออแบบ
อ่าอ่าอ่า
พวกขาวๆนั่นแหละ พวกน้อยๆเออจุ๊บเจ้าก็น้อยคือกันนั่นแหละแต่พวกนี้มันสีขาวนะสองคนน่ะนะ
โดยโดย โดย
กำลังกอดแอวกันมาละมุมละมุมมา
ไปฉันเนาะ บัดอ่าแม่เจ็บแอวก่อนเนาะ
เออกระบาบกับน้องเนาะกระบาบเพิ่นจะถ่าย
โดย จังใดก็จะสู้เรื่อยเด้อบ่แดดซับอ่ะเอาไว้ซื้อน้ำเย็นกินเอื้อยเนาะเก็บทานไปเมื่อยเนาะอ่า
โดยโดยล่ะ ใจละเข้าใจละให้ห่างมีได้ละเด้อให้รวยได้ละ
สาธุเนาะ
ให้ร่ำรวยละเอ้ยให้ได้มาเอื้อยเด้อ
อ่า โดยมาคือเก่าหั่นแหละเนาะอยากให้มาอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยให้มากกว่ามึง
โดยจะบ่อยากให้มาเลยบ่กล้ามาคือกันแล้วฉัน
เด้อ โอ้ยบ่ว่าเด้อจิตใจดำปานนั้นเอื้อยก็ได้
โด ย
ใจดำ
<laughs> โอ้ยเนาะว่าสิขอกินมักแตงอยู่ยังบ่เป็นฮอดหมากเนาะ
มักถั่วได้ตา
โดยมักทั่วเป็นแล้วจ้ะ เป็นโว้ยยังบ่ทันเป็นมักทั่วกันเป็นก่อนสิมาลักดอก <laughs> อ่าโอเคเนาะพี่น้องเว้าหยอกเอื้อยเพิ่นเด้อเนาะหากว่า บ่ต้าเนาะเว้าผิดพลาดประการใดแนวใดเว้าบ่สมมาพระควรเนาะแนวใดเว้าบ่ถึกมุกถึกใจจังใดก็กราบขอโทษขออภัยน้ำลายหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนาะบ่ต้าก็อาจยังบ่ฮู้เนาะเพราะว่าเขามาถามเอื้อยเพิ่นเทื่อแรกนะ ที่เพิ่นยุกย้ายมาอยู่นี่พี่น้องเอ้ยฮะจังใดก็เอาไว้พบไว้พ้อกับบ่ต้าในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยพุ่นละเนาะไปต่ออ่าเฮือนน้องน้ำใสเพิ่นพี่น้องเอ้าถ้าคลิปนี้ก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย